ขอบคุณมากจ้า เจซูก็ยินดีด้วยนะจ๊ะ เจซูก็สวัสดีคุณ ก็ไม่ยากหรอกเพื่อนๆ ก็เรื่อยๆนั่นแหละคุณทัศนีขายตั้งแต่เช้ายันค่ำจนมืดเลย วันนี้ก็เลทสองนาที สามสิบสอง เราต้องจับเสาแล้วก็ลูดเต้น <laughs> โอ้ย ยังไม่แจ้งอะไรเนาะ ก็ยังรอๆอยู่ไม่รอจะ ไม่รู้จะให้รออีกนานแค่ไหนเนาะ ยินดีต้อนรับจ้ะ ยืนไลฟ์วันนี้ยืนไลฟ์ ฝนตกนะคะพี่จอที่ดอนเขือง ฝนตกทั้งคืนเลยนอนสบายเลย ยินดีต้อนรับนะคะ morning morning คุณดวงใจนะคะ อรุณสวัสดิ์จ้า morning จ้า ก็แต่ละวันก็ครึ่งโลห้าขีด หนึ่งโลสิบขีดก็อยู่ประมาณนี้ เจทองจันทร์ก็สวัสดีพี่ ยินดีต้อนรับนะคะ เจทองจันทร์เรืองเดชนะคะ ขอตัวไปต่อนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะเจไพฑูรย์ เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะนะจ๊ะ ขอบ พี่ปุ้ยก็สวัสดีนะคะ คุณสุริยันนะคะ มากด้วย มากลบคลิปไป ถ่ายไปภาพแมลง หลายคลิปเลย เจ๊ก็ทยอยนะคะเจ๊อย่าไปนั่นเยอะ เฮงๆปังๆดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะ มีแสงแดดเล็กๆน้อยๆเนาะ เดี๋ยวจะดูพยากรณ์อากาศอยู่ แต่ถ้าจะมีแดดคนทัศนส่งกำลังใจยามเช้าทุกท่าน โอ้คอมเมนต์ เด้งขึ้นไปเด้งขึ้นมาอยู่เพื่อนๆไม่เป็นไรค่ะเจซู เจทองจันทร์ก็สวัสดีพี่มงคล เดินทางปลอดภัยค่ะเจ๊ เอาที่สะดวกตามสบายกล้องก็ไม่ค่อยนิ่งเนาะ บ้านเช่าติดริมถนนนะจ๊ะเพื่อนๆก็ขอประทานอภัยในระบบและก็ในห้องส่งด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะนู่นน่ะ อันนี้ก็จะเป็นสี่แยกแต่กับแก้มเนาะ สนุกสนุกไปอย่างเงี้ยแหละ คิดถึงเพื่อนนะ ยินดีต้อนรับคุณ ยินดีต้อนรับนะคะ คุณสุราฝั่งแดงคนสกลนครยินดีต้อนรับจ้าก็จะไม่ปิดเนาะ ก็ทำยังไงเนาะ ก็อยากจะไลฟ์จัง บ้านเช่าติดริมถนนเนี่ย ก็แบบว่าเปิดตลอดนะเนาะขายปิดดึก เจ๊ไม่ต้องคิดมาก วันนี้ก็ว่าจะไปทำธุระอยู่เนี่ย จะเอาออกเล็กๆน้อยๆก็มันเหลือไม่ค่อยเยอะ บ้านเช่าติดริมถนน ฝนปรอยๆ ที่อุบลตกไหมจ๊ะ ที่ดอนเขืองตกทั้งคืน พูดว่าเปิด พูดว่าเปิดค่า เปิดดวงตา เปิดดวงใจหน่อย ให้ฉันหน่อย ก็จะประมาณนี้แหละเนาะ บ้านเช่าติดริมถนน เสียงก็จะประมาณนี้ ถ้าไม่ดังมากคุณทัศนี เจซูปหนึ่งเหรอคะ อ๋อ เดี๋ยวคุณทัศนีไปให้กำลังใจ สมบัตินะจ๊ะนะจ๊ะเนาะ บ้านเช่าติดริมถนนก็ขอประทานอภัยในระบบ และก็ในห้องส่งด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ ระบบ Facebook สวัสดีค่ะ ขวัญนะจ๊ะ <laughs> เป็นออกมาแล้วคุณทัศนี ยินดีต้อนรับคนล่าฝันนะจ๊ะ คนล่าฝัน คนนะจ๊ะนะจ๊ะเนาะ เจ๊จันแรมก็มาเร็วมาเร็วจ้า เจ๊ก็ขึ้นสองโมงไม่ใช่เหรอเจ๊จันแรมอะ ไม่ใช่เมาค่ะ เหรอจ๊ะ <laughs> คุณทัศนีก็เนาะ ก็เขียนไป ที่ระบบจะดันผลักดันมาเนาะ ครับผมครับผม ขอบคุณมากจ้า พี่ทองจันทร์สุดยอดมาก ทำอย่างไรถึงผ่านเรียวบอกต้นด้วยเด้อ หลังบ้านด้วยเด้อ <laughs> ขาย มามาเมา ว้าว <laughs> เมาที่ไหน ไม่ได้เมา คุณมาจ้าอาจารย์ คุณกลางวันไพก็สวัสดีคุณสมบัตินะจ๊ะเนาะ คุณสุริยันก็สวัสดี ก็ส่งไปทำงานไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละคุณทัศนี ไม่รู้อีกนานแค่ไหนเหมือนกัน ก็ไปเรื่อยๆคุณทัศนี พี่ทองจันทร์สุดยอดมาก ทำอย่างไรถึงผ่านเรียวบอกต้นด้วยเด้อ หลังบ้านด้วยเด้อ <laughs> คนนะจ๊ะนะจ๊ะเนาะ เจ๊จันแรมก็มาเร็วมาเร็วจ้า เจ๊ก็ขึ้นสองโมงไม่ใช่เหรอเจ๊จันแรมอะ อยู่ที่โต๊ะเนื้ออยู่โต๊ะเนื้อ ครับ วันนี้ก็เลทสองนาที สามสิบสองนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็ลงโพสต์ธรรมดาไปนี่แหละ ก็จะมาลงๆหน่อยช่วงหลังๆ ก็ระบบ
<laughs> ขำตัวว่าขำจังแหเห็นกอดจับเสา
เต้นรูดเสาอ่ะ
เออ <laughs> เห็นจับเสาแล้ว
เต้นรูดเสา เยอะจ้ะวันนี้ โอ้ทำไมเห็นแดดล่ะคุณทัศนีเห็นแสงแดด จะแดดให้ตากเนื้อไหมเนาะลูกค้าก็รอกินอยู่เนาะ ขอบคุณทุกๆ user นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ วันนี้คุณได้พี่ปุ้ยนะจ๊ะ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับคุณแอนนาครับผม สวัสดีจ้าคุณทัศนี ดีจ้าดีจ้าขอบคุณทุกๆ user นะจ๊ะนะจ๊ะ Morning นะคะ Morning นะคะ นี้ก็มาสายคุณทัศนีก็ ทีนี้ลูกน้อง ไม่ลูกน้องไม่ทำให้ไม่ได้ ก็เลยไม่ได้เนื้อเลยเนาะ ก็ได้แต่ย่างวันนี้ ถ้ามีดนตรี ตกอยู่เหมือนกันเนาะ ไม่รู้จะออกง่ายไหมเนี่ย ดู เรียกลูกค้าสิคะ อ่า เจ๊จันแรมบอกว่า เรียกลูกค้าสิ ขายจ้าขายให้ตายไปกับใจ ลาบเนื้อพี่สาว มาลาบสีลาบได้นะ เหลือไม่เยอะ หมดแล้วเนื้อลาบน่ะเหลือแต่ย่าง บ่นไปเถอะ เดี๋ยวเขาก็ได้ยินก็เปิด <laughs> คุณทัศนีรู้อยู่ว่า แต่ก่อนน่ะ ส่งงานน้อยเนาะ หกเดือนแรกนะไม่ได้ ไม่ค่อยได้ลงคลิปยาวนะคะ ถ้าผ่านแล้วจะสนุกมากมายนะครับ ยังมีอะไรให้สนุกอีกเยอะนะคะ <laughs> คุณสุริยันซิมแสงบอกนะคะเมื่อวานนี้แล้วนะครับผม ยินดีต้อนรับครับน้องต้น อดทนรอ อดทนรอนะคนขยันยิ้มสู้ <laughs> ให้ตายไปกับใจก็สวัสดีจ้า คุณสมบัติโฮมบุญนะจ้า Morning นะคะ Morning นะคะ นี่ก็มาสายคุณนัสนีก็ตามอ่านก็ขอประทานอภัยเนาะที่อ่านผิดเนาะ ขยับอะไรรู้ไหม ยุ่งไม่ใช่เมาค่ะ เหรอจ๊ะ <laughs> คุณทัศนีก็เนาะก็เขียนไปไปดาวใสก็ขอตัวไปต่อนะครับผมเคครับผม เดินทางปลอดภัยนะครับผม อ้าว วันนี้ ยืนไลฟ์ค่ะคุณทัศนีวันนี้ ไม่เด้งขึ้นเลยคอมเมนต์น่ะ ว่า ไทยสกลคนดอนเขืองจากคุณทัศนีเนาะ ขอบคุณทุกๆ user นะคะเพื่อนๆเนาะ แต่ละวันก็จะอยู่อย่างนี้แหล้วคุณทัศนีคุณมาจ้าอาจารย์ คุณกลางวันไปก็สวัสดีคุณสมบัตินะจ๊ะเนาะคุณสุริยันก็สวัสดี morning นะคะ morning นะคะ นี้ก็มาสายคุณทัศนีก็ เจซูปหนึ่งเหรอคะ อ๋อเดี๋ยวคุณทัศนีไปให้กำลังใจ
แยกอยู่เนาะหัวตัว
ถ้าไม่พูดก็ไม่ได้ขำเนาะทำยังไงได้
<laughs> ขายเหล็กจังเอาเด้อคนขายมันแหลงวัน
อารมณ์ดี เปิดดวงใจ ให้ฉันหน่อยได้ไหมนะจ๊ะนะจ๊ะ ระบบอย่างนี้แหละคะ <laughs> เอ่อส่งความสุขนะคะเจซูเป็นแรงบันดาลใจจ้า ขอบ